ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับกับ อี พี ที่สอง กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินให้แล้วท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับสี่ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็น Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจนะครับสมัครเข้ากลุ่มกันได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นมีข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองประจำวันและที่สำคัญมีลายเสียงมวยด้วยมีลายเสียงมวยให้ฟังกันทุกวันนะครับรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับ อ่ะเรามาลุยด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองประจำค่ำคืนวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องของฟุตบอลถ้วยครับของประเทศอิตาลีเป็นในเรื่องของฟุตบอลโคปาอิตาเลียนรอบชิงชนะเลิศนะครับแข่งสนามเป็นกลางครับที่สนามครับโอลิมปิโกสตาดิโอณกรุงโรมของประเทศอิตาลีนะครับคู่ชิงก็จะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางครับเอซีมิลานนะครับเจอกับทางโบโลญญาครับฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการแข่งขันในช่วงเวลาตีสองนะครับแข่งสนามเป็นกลางที่กรุงโรมนะครับในด้านของทางนะครับเอซีมิลานนั้นก็มีทางเซโจคอนไซเซาคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนในของทางโบโลญญานั้นก็มีทางวินเซนโซครับอิตาเรโนคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางนะครับเอซีมิลานนะครับมีชนะสี่นะครับแพ้ไปหนึ่งนะครับล่าสุดก็เป็นฝ่ายครับชนะทางโบโลญญามา สามหนึ่ง นะครับในด้านของฟุตบอลเกาโซ่แต่ว่าโบโลโบโลญญานี่พักผู้เล่นเกือบแปดคนด้วยกันครับในนัดที่ผ่านมานะครับส่วนทางโบโลญญานะครับ ห้าไฟหลังสุดก็มีชนะสามครับเสมอสองก็แพ้ไปหนึ่งล่าสุดได้แพ้ทาง เอซี มิลานมาครับแต่ว่าพักตัวผู้เล่นไปแปดตำแหน่งนะครับวันนี้นะครับรอบชิงชนะเลิศใส่เต็มที่ใส่เต็มร้อยแน่สำหรับทางโบโลญญานะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกเรื่องของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งนะครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้รวมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมด้วยถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับ สำหรับการจัดทัพของทาง เอซี มิลานครับเป็นเรื่องของวันนี้นะครับเป็นในด้านของระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นทางเจ้าไมเมยองยืนเฝ้าเสาทาง เอซี มิลานสี่ประการหลังแผงเบคโฟจะเป็นทางเจ้าครับทียาโก้ครับโทโมรียืนคู่กับทางเจ้ามาเตโอกัปเบียนครับก็จะรับบทบาทเป็นสองตัวรับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าสตาร์อินยาครับฟาโครวิดนะครับ วิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าอาเร็กนะครับทีมาเนสนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผงเบคโฟทาง เอซี มิลานครับแผงกลางจะเป็นทางโยซุปนะครับโปโปนายืนคู่กับทางเจ้าชียานี่ครับไรเดอร์และทางเจ้าเตโอไอนองเนสนะครับส่วนในด้านของนะครับกองหน้าตัวต่ำจะเป็นเจ้าคริสเตียนบูริสิตตัวที่หนึ่งตัวที่สองครับราฟาเอลเรอัลและหน้าเป้าเป็นทางเจ้าลูก้าโยลิตนะครับก็เป็นรายชื่อของทาง เอซี มิลานครับทั้งที่เป็นตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางโบโลญญาครับเป็นด้านของวันนี้นะครับขนกำลังนะครับเอาแบบว่าชุดใหญ่เลยนะเพราะว่านัดที่ผ่านมานี่พักตัวผู้เล่นไปแปดตำแหน่งเลยแพ้ให้ทาง เอซี มิลานนะครับสำหรับการจัดทัพของทางโบโลญญาครับวันนี้จะไล่ Line up จะเป็นในของระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าโรคัสนะครับสโคบัสกี้ยืนเฝ้าเสาให้ทางโบโลญญาสี่ประการหลังแผง back four จะเป็นเจ้าดาดิเอนะครับคาราเบียนยืนคู่กับทางเจ้าแซมนะครับบูเคมานครับจะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเจ้าจอนนะครับรูคูนี่ยืนคู่กับทางเจ้าฮวนครับบีลันดาทั้งวิงแบ็กทั้งซ้ายทั้งขวานะครับส่วนทางแผงแดนกลางจะเป็นเจ้าเรโมครับฟูลเลอร์ครับยืนคู่กับทางเจ้ารูอิสครับเฟอร์กูสันและทางเจ้าริคาโดครับออเดซนี่นะครับก็เป็นสามแดนกลางครับของทางนะครับโบโลญญาครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำเป็นทางเจ้าเยนนะครับอีกอสนะครับตัวที่สองเบนจามินครับโดมิงเกสและในด้านของหน้าเป้าเป็นทางเจ้าซานติอาโกกัสโดนะครับก็เป็นในด้านของรายชื่อของทางนะครับโบโลญญาฟุตบอลคู่นี้ทัศนมุมมองผมมวยหูเมธาเคยเจอกันมาล่าสุดนะครับในฟุตบอลนะครับกาบาโซตริอานะครับสดสดร้อนๆแต่ว่าโบโลญญานี่พักผู้เล่นไปแปดตำแหน่งวันนี้ขุมกำลังหลักของทางโบโลญญากลับมาแล้วนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้ราคา rate เปิดเสมอเสมอนะส่วนตัวผมนะครับผมชอบทางโบโลญญาครับเพราะว่านัดที่ผ่านมานี่ขนสำรองลงแปดตำแหน่งแต่ด้านของวันนี้ตัวจริงกลับมันมานะครับในด้านของวันนี้ผมดูว่าโบโลญญานะครับจะสามารถครับชนะได้ครับเพราะว่านัดที่ผ่านมานี่สำรองแปดตำแหน่งนะในด้านของวันนี้นะครับ ผมดูว่าโบโลญญามีสิทธิ์จะคว้าแชมป์สูงนะวันนี้จัดไปครับที่ทางโบโลญญาครับราคาเสมอเสมอจัดไปส่วนด้านของฟุตบอลนะครับ ลาลิก้าประเทศสเปนครับเจ้าเรือดำน้ำบียาเรอัลนะครับวันนี้เจอกับทางรากาเนสในด้านของฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบไปด้านของทางนะครับบียาเรอัลนะครับและคู่ต่อมาครับอาราเบสครับเจอกับทางบาเลนเซียวันนี้ลองยาวๆครับที่ทางเจ้าข้างคางบาเลนเซียนะครับและคู่ต่อมาเรอัลมาดริดนะครับต่อลูกครึ่งควบสองเจอกับทางมายอร์กาไม่น่าต่อปัญหาภายในทีมเยอะนะครับวันนี้ลองที่ทางมายอร์กานะครับส่วนด้านของฟุตบอลนะครับฮอลแลนด์ครับในด้านของวันนี้ครับในด้านของฟุตบอลฮอลแลนด์ครับ โกลิงเก้นนะครับเจอกับทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมวันนี้จัดไปทางเจ้าอาแจ็ควันนี้ห้าคู่ฮัทให้แล้วนะครับในด้านของฟุตบอลพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ